สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวีนัสทาโรต์689 ที่เป็นช่องของการดูดวงโดยไพ่ยิปซีและออราเคิล คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าคนอื่นมองว่าคุณเป็นอย่างไร คุณมองว่าตัวเองเป็นอย่างไร Two of Cups สองถ้วย Five of Pentacles ห้าเหรียญ Two of Pentacles สองเหรียญ คุณมองว่าตัวเองเป็นคนที่จริงใจ มีความรักที่แท้ มีความมั่นคงให้กับคนที่คุณรัก คุณจริงใจ และอ่อนโยนกับผู้อื่นเสมอ แม้คุณอาจจะไม่พูด หรืออาจจะไม่แสดงออกมาให้คนอื่นรู้ คุณไม่เคยหลอกลวงใคร ไม่เคยหลอกลวงใครเลย คุณพึงพอใจกับความเป็นตัวเอง คุณมีความสุขได้ในแบบที่คุณเป็น แม้ว่าบางครั้งอาจจะมีเหงาบ้าง หลายครั้ง อาจมีคนที่ไม่เข้าใจ บางครั้ง คุณก็รู้สึกท้อแท้ เงียบเหงา สิ้นหวังและโดดเดี่ยว แต่คุณก็สามารถที่จะจัดการความรู้สึกของตัวเองได้ คุณสามารถควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือสมดุลได้เป็นอย่างดี โดยมองสิ่งต่างๆ ด้วยความเข้าใจ ยอมรับ ตามเหตุตามผล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณเลือกที่จะมองในด้านดีของสิ่งต่างๆ ในทุกๆเรื่องราวหรือทุกเหตุการณ์ และสิ่งนั้นก็ทำให้คุณมีความสุขได้ และคนอื่น มองว่าคุณเป็นคนยังไง เจ็ดดาบ ราชาถือเหรียญ สามถ้วย คนอื่น มองว่าคุณดูลึกลับ เหมือนคุณมีความลับอะไรบางอย่าง หรือเรื่องราวที่ไม่ต้องการบอกให้คนอื่นรู้ คุณมีความเป็นตัวของตัวเอง คุณเก็บตัว ไม่ชอบการเข้าสังคมหรือสังสรรค์ใดๆ หรือแม้กระทั่งออกไปไหนมาไหน โดยปกติ คุณชอบที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ไม่ชอบพูดคุยกับคนอื่น แต่ถ้าคุณมีเหตุ ต้องออกไปพบปะสังสรรค์กับผู้คน หรือกับผู้อื่น คุณก็มีความเป็นมิตร มีความสดใส น่าอยู่ใกล้ ดูอบอุ่น คุณมีพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นเสมอ และคนอื่นก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจ จากรอยยิ้ม มิตรภาพที่ดี และคนอื่น เขาก็อยากรู้จัก อยากเป็นเพื่อนกับคุณ ช่วงเวลาปกติ คุณเหมือนจะเข้าถึงยาก ดูเงียบๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุย แต่เมื่อใดที่ใครได้มารู้จักความเป็นคุณจริงๆ เขาเหล่านั้นจะรัก และชื่นชมความเป็นตัวคุณ แล้วจริงๆ ตัวคุณเป็นอย่างไร แปดไม้เท้า อัศวินถือดาบ ห้าดาบ คุณเป็นคนที่รักความก้าวหน้า ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบใช้ชีวิตแบบผจญภัย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ รักการเดินทาง คุณเป็นนักสู้ตัวยง และไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ชอบการแข่งขันและเอาชนะ แต่แข่งแบบเงียบๆ ไม่ประกาศบอกให้คู่แข่งรู้แบบตรงๆ แต่คุณรู้ว่าคุณจะไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ มีข้อความจาก Sacred Destiny Treasure ความพึงพอใจ ชีวิตคือการเดินทาง การเรียนรู้ ไม่ว่าจะเคยผ่านกับอะไรมา คุณเรียนรู้ที่จะเข้าใจเสมอ และเลือกเดินในทางที่ถูกต้อง เลือกที่จะมีความสุข เลือกความสบายใจ คุณพึงพอใจกับชีวิตและความเป็นตัวเอง คุณคิดและเลือกเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง Release ปล่อย ทุกอย่างมีเหตุผล และมีเวลาของมัน เหมือนกับใบไม้ที่เคยสดใส สวยงาม เมื่อถึงเวลาก็ต้องผลัดไป ร่วงหล่นบนพื้นลงตามกาลเวลา เพื่อให้ใบอ่อน ใบใหม่ ได้ผลิดอกออกใบ แตกกิ่งก้านออกมา เพื่อเติบโต เป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์แบบ และสวยงาม Priority คุณมีพรสวรรค์ มีความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณมากมาย คุณดูลึกลับ แต่ก็เต็มไปด้วยเสน่ห์ บางอย่างในตัวคุณเหมือนมีเวทมนต์ที่รอคอยโอกาสให้ได้เผยความเป็นคุณที่แท้จริงออกมา